เขาโคกเก็บเห็ดไก่หน่อยโอ้ยพอดอกนี่จ้าพี่น้อง เห็ดเผิงหวาน อ้ายกำลังงามเลยหน่อยนั่น เห็ดเผิงหวานกำลังออกจ้าเพิ่นก็เก็บขานเข้ามาแน่แล้วล่ะจ้า เก็บเข้ามาได้หลายดอกแล้ว มันก็ทยอยออกเนาะ อืมว่าแม่นสิบ่ออกเนาะหาเบิ่งดีๆ
หาดูดีๆ มันสีคือใบไม้เนาะ
โอ้สีมันคือใบใหม่เนาะก็เลยหาเดี๋ยวบ่เห็น สีออกน้ำตาล มื้อนี้ก็วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนจ้าเพิ่นก็มาหาเขาโคกกับไอ้น้อยคือเก่าจ้า หลังจากพายุเขาเนาะ เห็ดมันกำลังเริ่มออกอีกเด้จ้านี่เอ้อตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้ว แต่ว่ายังกินได้อยู่ ไปวนๆหาแถวนี้ก่อน เห็ดเผิงหวานกำลังออกแล้วก็เห็ดอัน แดงจ้า เห็ดแดงเห็ดเผิงหวาน มันก็จะออกหลายชนิดอยู่ดอกจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะออกเห็ดอีหยังแน่ เขากับป้ากับไอ้น้อยนี่ก็สวยเติบแล้วล่ะจ้าพากันเข้ามานี่ อีหยังว่ามันเห็ดบ่ อันหน่วยกลมๆนี่เห็นยามใดก็นึกว่าเห็ดพากันสิแล่นใส่ สองดอกเฮียงกันเลยตัวนี้ไอ้น้อย
ใช่
มาดิ ดอกน้อยๆจีนน้อยๆนั่นดิ
โอ้
งามอยู่
อืม
พอได้เข้าป่าพอได้เก็บอยู่ ไปเน่า อันนั้นเห็ดหยังแม่นเห็ดดินบ่ เห็ดดินบ่ เห็ดดินขายาวเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่บ่เอาดอกเนาะ ฮะ บ่มั่นใจบ่เอาเด้ออันนี้เห็ด เห็ดแดง ตัวนั้นก็เห็ดดินอยู่ดอกแต่มันนั่นขายาวๆซะ
มันคือจังอันเห็ดปวกปลอม
อือ ปาดเงานี่ <laughs> ปื๊ดเบิ่งแน่จ้าเงานี่ อันนี้มันเห็ดเผิงขมดอกนี่
อืม อืม
เอาขามันออกนี่เด้อหน่อย
อืมขูดออกเสียดาย
แต่ก็ขมกะบ่ขมแห้งซ้ำเห็ดเผิงอันขมมันอยู่ค่าดอกเนาะ
อืม
มันก็พ่อนี่ดิ
เก็บยังไงล่ะฮะนี่
งัดเงามาเลย ดีๆเอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
งามาเป็นเงาเป็นเงา พุ่นน่ะดอกนั้นงามแท้ นี่ ดอกน้อยๆนิดๆก็มีหมด
อืม
อันนี้
นี่มันใหญ่พอดี
กำลังนี่เนาะ
อืม พอดีเลยป่ะ บ่ทันได้ทันเฒ่า
อืมบ่ทันได้เฒ่า
อืมพอดีถ้ามาพอตะโดนไวๆกว่านี้ก็สิน้อยโพด
มันเกิดมันเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มด้วยเลยแบบนี้ นี่นี่ไงน้อยพี่
ไหน
พี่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  พุ่น
บ่ไงเพิ่น
เออนี่ไงเพอเบอร์อยู่นี่
เดี๋ยว เก็บเอา
อ๋อดอกไงคัก ในป่าหญ้าพี่โอ้ยขอละ
กูบ่ กูบ่ได้
ขอละดะข้านเก็บเอาละเด้อเบิ่งดอกอยู่ในหญ้าพี่พุ่นนี่ พุ่นน่ะดอกงามงาม อึสอ่ะ อ่ะ
อืม
งามคักเบิ่งดีๆสั่น ดอกมันดำนะมันเหลียวบ่ค่อยเห็นเด้
ว่าเขาว่ายางสาสา
เออตรงยางซาๆเอา แสงแดดมันกระทบกันกับอัน ต้นหญ้า เหลี่ยมตาไปหมดแล้วจ้าเหลียวบ่ค่อยเห็นอีหยังปานใด ต้องค่อยๆพากันค่อยๆย่างเอา ดอกหนึ่งแดงจึ้งครึ่งอยู่นั่นจ้ะ อยู่ในในเลย ใกล้เถาไป
แบบแบบ ไปล่างเขาติ้ว
หมุนเอาอยู่ในป่าน น้ำบักเล็บแมว
นี่ดิ โอ้
พออีกแล้ว
พญาดำ
โอ้ดำปื้อปื้อเลย
เออ
โอ้งามค่ะ คือเกิดดอกเดียวเนาะนี่เนาะ
หาหมูหาหมู
ปกติมันเป็นหมู่เด้เนาะ
อืม
ปกติเป็นหมู่เป็นหมู่เด้
หาเบิ่งหมูมัน
หน่อยจากว่าไพ่อหย่างเป็นอหย่างเนี่ยแม่นอหย่างจะไพ่อหย่างกระดอกกระเดียแท้
ใช่น้ำ หาหมู
หาหมูมันอีก
ตั้งชื่ออยู่
มันคือกันกับดอกอันนั้นเนาะคือกับหน่วยอีหยังดอกกลมๆนี่โลนเต็มเลย
ไปทางพี่
ไอ้น้อยพอแล้ว
โอ้ สมอยากมาอีหลีว่ะ
โอ้ <laughs> มึงนี่จ้ะพุ่นน่ะโอ้งามคัก อ้าโถ
แค่ละเงามัน
เกิดอยู่ในหลุม
อืม
ให้เขาเจ้ามาขุดขี้ปูมไว้ที่ไหนบ่เนี่ย
โอ้ โอ้งามค่ะงามเนี่ย งาน
ดอกงามคักสิเคืองตาแล้ว
ผมอยากมาพากันโสว่าบ่บ่มา
พากันโซกันว่ามาบ่มามาบ่มาเนี่ย เดี๋ยวให้ยางไปริมๆทางผลก่อน ดอกมันดำๆขันยาง แล้วนี่เหลียวบ่เห็นเลยเด้จ้ะมัน แม่นบ่
บ่ มันสอดท้อน
เออมันสะท้อนแสง เห็นใบไม้ก็เลียนใส่เด้เดี๋ยวนี้ มันสะท้อนแสงมันเลยกระทบกับแสงแดด กับใบตองใหม่บัดนี้โอ้ย
จอกกระจอก
เห็ดเผิงจอกอันนี้ก็แกงแซ่บแซ่บด้วยจ้ะเห็ดเผิงจอกนี่
ตะกี้หลายอยู่
ส่วนมากบางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงกีบเนาะ บางคนก็เห็ดเผิงเผิงจอก มันซองกระตานี่ ว้าที่เธอหมานอยู่เด้อนี่ ว้าดอกใหญ่ตัวละ อันนั้นมันเห็ดหยังละพุ่น อ๋อดอกงามๆเด้อ
แข็ง
พุ่นเห็ดไตเบื่อเนาะ เห็ดเบื่อก็ออกหลายหลายๆ พุ่นดอกเห็ดเบื่อดอกบางใหญ่หนึ่ง เห็ดเผิงหวานกับเห็ดเผิงขมจ้ากำลังเริ่มออกแล้ว ช่วงมันฝนตกเนาะฝนตกแล้วมันมันก็เศร้าตกมันนี่ ยุงหลายหลายๆกัดข่อยคันหมดหรอ โอ้เห็ดอิหยังเกิดน้ำกกเสาสักลากเนี่ย หลายคักหลายแน่แฮะ ดอกเห็ดนะพุ่นดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง ดอกใหญ่แน่บ่ พากันเมื่อยแล้วจ้ะเพ่นไก่หน่อยก็สิพากันเก็บเก็บแล้วก็ออกไป หารถเลย ยุงหลายผลแม่จ้าหลายหลาย ขนาดแดดออกออกจังซี่ยุงก็ยังหลายอยู่
มีตัวมุมมุมนี่หรอ
ข้าจากผัก ได้บ่
ไหนเหรอ
เออ
แตก
ได้แต่ดอก แตกหมด
หาน้ำ
พุ่นพูนดอกหนึงพุ่นขาจากผักพุ่นพูนข่อยเหลียวเห็นนะไปเบิ่ง ข่อยละว่ามันแม่นล่ะ
ไหน
พูนตรงเลยตรงตรงเออเออ พูนอย่าไปอีก ไกลๆตรงตรงอย่าเลี้ยว เห็นนะ พูดดิอีหยังขาวจากผักทุกพุ่นแม่นบ่ ฮะ พูนย่างไปเบิ่ง แม่นบ่ ยา เย็บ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 
โอ้ย
ตัวนี้บ่แม่นเด้
นี่ดิ
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดหยัง บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้กินบ่ได้ ตัวนี้กินบ่ได้เออ แม่งกินเกือบหมดแล้ว
นั่น
พุ่นดอกหนึง ฮะล่ะโอ้ แง่อยู่ในต้นไม้คักแท้ ได้ปะล่ะ โอ้ยเปียหมด
สปอมัน
อืม ว่าสิอันออกไปบ้านแล้วเด้จ้าใกล้ฮอดรถแล้วเด้ ย่างมานำทางก็ยังพอเรื่อยๆอยู่ แม่นบ่ เห็ดดินเนาะ สองดอกเลย
กลุ่มโดนมาเลย
อืม เฮ้ยว่าสิออกไปบ้านมันแต่พอพุ่นพุ่นดอกหนึ่ง พุ่น อยู่ใต้ต้นมัน ว่าสิไปบ้านมันแต่พอเอาพอเอา รถเฮาก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้จ้านี่ นี่ เออ รถเฮา ไปกลับบ้านแล้วเนาะ เอาเบิ่งผลงานจ้ะพี่น้อง นี่ได้เห็ดเผิงมีแต่เห็ดเผิงนะจ้ะนี่เห็ดเผิงอันออกจากสีขมๆแน่แล้วก็เห็ดแดงอันนี้เผิงหวานจ้ะนี่ ไปเฮากลับบ้าน ที่ย่างไปก็มีแต่เห็ด นี่รถเฮาจอดอยู่หั่นจ้ะ อันนั้นเห็ดเผิงหวานไม่เกิดหน่อยเพราะเนาะเห็ดเผิงหวานนะแม่ เอ้ยแต่เสียดายค่ะแม่ พ่อเขาไปได้เป็นกระตามีแต่เห็ดเผิงหวานนี่ล่ะเขาไปได้ เห็ดดินมาได้อยู่ทางสิออกแม่ หลายคักหลายแน่
นี่เห็ดผึ้งหวาน
เออนี่เห็ดเผิงหวาน
นี่เห็ดผึ้งแง่ ขม
เห็ดเผิงขม ต้มมันใส่กล้วยออกด้วยแม่ เอากล้วยต้มใส่
ก็ให้บ่ขมบ่นั่นปานนั้นดอก
ขมอยู่ต้มออกจืดๆเลยแต่ว่าเห็ดเผิงหวานแยกออกไว้ ไปเก็บไก่หน่อยก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพอได้มาแกง
เห็ดดินกำลังออก
อืมเห็ดดินกำลังโผล่
เห็ดดินกำลังออก เห็ดดินล้างไว้บ่ได้ลวกบ่ต้ม
ได้แกงหนึ่งไงเติบพุ่นละเนาะได้แกงกินอิ่มแกงใส่ยานางคือสิแซ่บเนาะ
หลายเติบอยู่มันมีอยู่นี่เห็ด
อืม
พวกมันไปดูเลยแม่
โอ้ยอยู่เห็ดหนองม่วงเขาว่าเขาได้หลายคือหยังนี่
เฮ็ดสมเลยขายเมื่อวานเลยสามร้อย
อืมเขาไปไต่เอา คนลางคนเขาไปเก็บขายนะเฮาได้เก็บมาแกงนี่ก็เอารู้แล้ว จ้ะ แม่สิล้างแล้วบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้าสวัสดีค่ะ